เงินเฟ้อเนี่ยทำให้ต้นทุน กาแฟแพงแถมขาดแคลนจริงหรือเปล่าทำไมถึงจะต้องมีการขึ้นราคากาแฟยกแผงยกแบรนด์กันมากขนาดนี้เป็นยุคหนึ่งที่แบรนด์กาแฟในเมืองไทยขึ้นยกแผงกันแทบจะทุกแบรนด์ยกเว้นอยู่แบรนด์เดียวนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
วันนี้ยังมีเรื่องอีกหลายอย่างที่ผมคิดว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของกินของดื่มเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็แม้แต่ประเทศไทยเองก็ต้องยอมรับครับว่าในที่สุดเนี่ย เราจะมีการดื่มกาแฟที่แพงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมถึงบอกว่าวันนี้29ใช่ไหมพรุ่งนี้สิ้นเดือนใช่ป่ะแล้ววันเสาร์เป็นวันที่1ใช่ไหมฮะท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าวันที่1เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง1ตุลาคมของประเทศไทยนะฮะวันที่1ตุลาคมนี้นะนับถอยหลังอีกไม่ถึง48ชั่วโมงข้างหน้า1ตุลาคมอะไรขึ้นนะ ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำหลังจากไม่ได้ขึ้นมา2ปีเพราะ1ตุลาคมแม้จะเป็นวันเสาร์ ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำขึ้นครับวันที่1ตุลาคมเกิดอะไรขึ้นครับ กาแฟที่ท่านผู้ชมดื่มอยู่ในประเทศไทยกับร้านประเภทเครือข่ายอะไรก็แล้วแต่จะปรับราคาขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้ทยอยปรับมาแล้วนะฮะและมีการประกาศล่วงหน้าว่า1ตุลาคมอย่างน้อย2แบรนด์ชื่อดังในไทยก็จะขึ้นราคา1ตุลาคม ต่อไปครับ1ตุลาคมคืออะไรครับหวยออกฮะ <laughs> แต่รายการนี้ไม่สนับสนุนเล่นหวยนะฮะหวยก็จะออกในวันที่1ตุลาคมนะเห็นไหม มันขึ้นมาหมดเลยเพราะฉะนั้นมาสู่ประเด็นเบาๆสบายๆกันดีกว่าครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยทำให้ต้นทุน กาแฟแพงแถมขาดแคลนจริงหรือเปล่าทำไมถึงจะต้องมีการขึ้นราคากาแฟยกแผงยกแบรนด์กันมากขนาดนี้เป็นยุคหนึ่งที่แบรนด์กาแฟในเมืองไทยขึ้นยกแผงกันแทบจะทุกแบรนด์ยกเว้นอยู่แบรนด์เดียวนะครับ ผมทบทวนไปนิดนึงนะครับในช่วงประมาณกว่า2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนที่เป็นคอกาแฟก็จะได้ยินนะครับว่าเครือข่ายร้านกาแฟที่อยู่ตามปั๊มน้ำมันนะหรือบางทีก็มีสถานีบริการน้ำมันก็เป็นเจ้าของของแบรนด์กาแฟนี่นะครับรวมไปถึงกาแฟที่เป็นระดับ luxury หรูหราที่เจ้าของนี่ไม่ใช่ปั๊มน้ำมันในประเทศไทยเนี่ยก็พาเหรดแจ้งลูกค้าก็เป็นแถวๆนะฮะหรือแม้แต่กาแฟที่เป็นของร้านสะดวกซื้อยักษ์ใหญ่ว่าต้องขึ้นราคาแล้ววัตถุดิบมันมีปัญหาเรื่องราคานะครับแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีการปรับขึ้นของราคานะครับผมทบทวนนิดนึงนะครับว่าช่วง 2-3 เดือนเนี่ยนะฮะมีการประกาศนะให้ร้านกาแฟเนี่ยนะครับจำเป็นต้องขึ้นราคากาแฟที่ขายด้วยกันทั้งสิ้นอ่ะถอยไปเลย 2-3 เดือนที่ผ่านมามีร้านไหนขึ้นบ้างอินทนินฮะ15 สิงหาคมอินทนินนี่ก็เป็นร้านกาแฟที่อยู่ในเครือข่ายของปั๊มบางจากใช่ไหมฮะก็ประกาศขึ้นราคาเป็นรายแรกๆในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บอกว่าต้นทุนมันสูงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาขึ้นราคาประมาณ 5-10 บาท15 สิงหาประกาศและมีผล1กันยายนเพราะฉะนี้ประกาศเจ้าแรกแถมขึ้นก่อนเลยนะฮะและมีผลตั้งแต่1กันยาที่ผ่านมาแล้วประมาณเดือนเศษขึ้นแก้วละ 5-10 บาทต่อมาออลคาเฟ่ เป็นกาแฟในไหนเซเว่นถูกไหมครับออลคาเฟ่นี่นะครับก็ประกาศนะขึ้นราคาตั้งแต่24 กันยายนทุกเมนูร้อนปั่นนะฮะเมนูละ5บาทยกเว้นท็อปปิ้งราคาก็จะแพงขึ้นแบรนด์ต่อมาครับ คาเฟ่อเมซอนของ OR แล้วก็ Dioro นะฮะก็ประกาศออกมาในช่วงไม่ถึงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองคือสุดสัปดาห์ที่ผ่านไปด้วยซ้ำเนี่ยนะครับบอกว่า OR ก็จะขึ้นราคากาแฟหรือว่าเครื่องดื่มทุกประเภท5บาทนะฮะวันราคาสตาร์ทเริ่มต้นจะไม่ใช่35แล้วจะขึ้น40บาท แล้วก็กาแฟล่าสุด Dioro นะฮะเป็นร้านกาแฟระดับพรีเมียมนะฮะก็ปรากฏว่าจะขึ้นราคา 3-6 บาท นี่ก็เป็นรายล่าสุดนะครับแต่มีอยู่แบรนด์เดียวที่เขาไม่ขึ้น แบรนด์อะไรทราบไหมฮะ ใครทราบส่งมาเลยครับ มีอยู่แบรนด์เดียวที่เขาไม่ขึ้นเนี่ยเขาขึ้นหมดแล้วอินทนินออลคาเฟ่ คาเฟ่อเมซอนดิโอโรนะฮะอ้อ จริงๆแบรนด์ที่ขึ้นมาแรกๆสุดเลยตั้งแต่ต้นปีนี้คือแบรนด์อะไรทราบไหมฮะ ให้ทาย ใครทายถูกบ้างส่งมาครับ แบรนด์กาแฟอะไรที่ประกาศขึ้นราคามาเป็นเจ้าแรกตั้งแต่ต้นปีนี้ แบรนด์อะไรครับ ใครรู้ส่งมาฮะ และคำถามที่2มีอยู่ร้านกาแฟเดียวตอนนี้ที่ยืนยันมุ่งมั่นว่าไม่ขึ้นราคาเด็ดขาดแบรนด์อะไรครับส่งมาครับมันมี2คำถามนะฮะ ใครนึกออกบ้าง แบรนด์ร้านกาแฟอะไรที่ประกาศชัดเจนยืนยันนะฮะ กระต่ายขาเดียวเลยว่าไม่ขึ้นราคาสวนกระแสส่งมาครับและมันมีอยู่แบรนด์กาแฟหนึ่งนะฮะที่ขึ้นราคาตั้งแต่ไก่โหตั้งแต่ต้นปีเลยโดยที่หลายคนไม่รู้ด้วยและขึ้นเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยตั้งแต่ต้นปีด้วยคือแบรนด์อะไรครับส่งมานะครับปรากฏว่าการตัดสินใจที่ประกาศขึ้นราคาทั้งหมดสำหรับบรรดาคอกาแฟนี่นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่านะมันก็ต้องควักมากยิ่งขึ้นแหละเพราะว่าเป็นไปตามภาวะเงินเฟ้อที่ตอนนี้มันแพงแต่ว่าเงินเฟ้อก็แสดงว่าผู้ผลิตต้องมีต้นทุนเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะแล้วก็มาดูสาเหตุกันก็จะพบว่าตอนนี้คงจะไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่ต้องขึ้นราคากาแฟนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าวัตถุดิบจากประเทศบราซิลแล้วก็เวียดนามเนี่ยนะครับ เจอปัญหาของฟ้าฝนอากาศ ที่ไม่ดีจนทำให้ผลผลิตของกาแฟต่อไร่ตกต่ำ แถมปรากฏว่าสต็อกของเมล็ดกาแฟที่เก็บไว้ก่อนหน้านี้ที่ผลผลิตดีๆตอนที่ยังไม่เจอกับภาวะอากาศเพี้ยนๆเนี่ยนะครับมันลดน้อยถอยลงจนกระทั่งเหลือน้อยที่สุดเป็นประวัติการณ์ครับเนี่ยคือสาเหตุนะ แล้วมันก็มาประจวบเหมาะกับโอ้โหสารพัดสารเพช่วงสงครามช่วงวัตถุดิบราคาน้ำมันขึ้นนะฮะครีมเทียมที่มาจากเนยนมโอ้โหขึ้นยกแผงไปหมดเลยนะฮะ ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผู้ผลิตกาแฟทั้งเบอร์1กับเบอร์2เนี่ยนะครับที่อยู่ในบราซิลนะครับเขาบอกอย่างนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ ผลิตกาแฟในบราซิลเนี่ย นะกำลังเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของราคาที่พุ่งสูงเนื่องจากว่าวัตถุดิบเนี่ยมันน้อยลงนะครับตอนนี้ปริมาณกาแฟสมมติก็ตีกระสอบมาตรฐานนะกระสอบละ60กิโลกรัมเนี่ยนะครับที่ควรจะมีในคลังของบราซิลเนี่ยมันต้องมี 9-12 ล้านกระสอบตอนนี้ปรากฏว่าเหลืออยู่แค่7ล้านกระสอบ คือแค่ 60% เท่ากับว่าสต็อกของเมล็ดกาแฟในบราซิลตอนนี้หายไปถึง 40% นะครับและที่สำคัญก็คือว่ากาแฟที่อยู่ในคลังสินค้านะฮะที่เก็บไว้ท่าเรือก็ดีหรือแหล่งผลิตของบราซิลก็ดีเนี่ยนะครับเหลือน้อยที่สุดในรอบ 23 ปีนี่ไง เราถึงต้องกินกาแฟแพงกันนะอีตอนนี้เนี่ยเพราะว่าต้นทางที่มาจากบราซิลเนี่ยโอ้โหสต็อกเหลือต่ำสุดในรอบ 23 ปีอาหารมาดูชาติที่ผลิตกาแฟใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกก็คือเวียดนามนะครับปรากฏว่าผู้ผลิตกาแฟอันดับ 2 ของโลกนี่นะฮะก็คือเวียดนามเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ไม่ต่างกันเลยคือปริมาณเมล็ดกาแฟในคลังเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนนี้จะเหลืออยู่แค่ 200,000 ตัน เหลือแค่ 200,000 ตันนะสิ้นเดือนนี้นะฮะน้อยกว่าเดือนกันยายน โทษนะฮะน้อยกว่าเดือนกันยายนในปีที่แล้วเนี่ยซึ่งตอนนั้นมีอยู่ 400,000 ตัน แสดงว่าสต็อกของกาแฟของเวียดนามตอนนี้หายไปถึง 100% และในที่สุดยังคาดการณ์ด้วยซ้ำว่าในช่วงปีหน้านี่นะครับจะลดลงอีก 6% ทำไมปริมาณเมล็ดกาแฟในสต็อกถึงหายและลดลงอย่างต่อเนื่องคำตอบก็กลับมาตรงที่ว่าสภาวะของอากาศร้อนสภาวะของโลกร้อนนะครับบราซิลเจอภัยแล้งยืดเยื้อมาตลอดทั้งปีที่ผ่านมาและยังข้ามมาถึงต้นปีนี้ส่วนเวียดนามเองนี่นะครับใครก็รู้ฮะว่าเป็นแหล่งผลิตกาแฟที่มีชื่อว่าโรบัสต้าเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยนะฮะก็เจอเกี่ยวกับเรื่องของผลผลิตตกต่ำถึง2ปีซ้อนติดต่อกันเลยนะฮะ นั่นแหละครับคือเหตุผลที่ว่าตอนนี้เนี่ยราคากาแฟในตลาดโลกตอนนี้พุ่งเกิน1เท่าตัว และดูสิครับว่าขนาดสัญญาซื้อขายกาแฟล่วงหน้านี่นะฮะในตลาดนิวยอร์กสหรัฐเนี่ยพุ่งขึ้นถึง 11% จากปีที่แล้วโอ้โห นี่ไม่ใช่แค่น้ำมันไม่ใช่แค่แก๊สนะกาแฟยังแพงนะเมล็ดกาแฟยังแพงขนาดนี้เลยนะครับนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ราคากาแฟในวันที่1ตุลาคมนี้หลายเจ้าต้องขึ้น แต่ถามท่านผู้ชมไปไงว่ามีอยู่เจ้าหนึ่งเขายืนยันว่าเขาไม่ขึ้น สวนตลาดไม่รู้ไปบริหารจัดการต้นทุนวัตถุดิบได้ไงนะงงเหมือนกันนะท่านผู้ชมคิดว่าเนี่ยมันมีอยู่แบรนด์หนึ่งและแบรนด์นั้นคือแบรนด์อะไรตอบมาเลยครับ จนถึงนาทีนี้วันนี้ที่เราคุยกันในคุยกับบัญชาตรงนี้นะเขายืนยันว่าเขาจะไม่ขึ้นราคาขายกาแฟแบรนด์นั้นคือแบรนด์อะไรส่งมาเลยครับและคำถามที่2คือรู้ไหมตั้งแต่ต้นปีนี้มีแบรนด์กาแฟหนึ่งในประเทศไทยขึ้นก่อนชาวบ้านและขึ้นตั้งแต่ต้นปีแล้วสงสัยจะอ่านทางถูกครับ <laughs> นะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแพงอะไรประมาณนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะเขาก็ขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วอันนั้นคือยี่ห้ออะไรที่เขาขึ้นตั้งแต่ต้นปีนี้ราคาเนี่ยนะครับลองส่งกันมาดูนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมมีข้อมูลอยู่แล้วและดูว่าข้อมูลนี้จะถูกไม่ถูกนะฮะ